ข้อหก จากภาพให้ภาพมาสองภาพ อืม พี่ไม่อยากให้น้องรู้ว่านี่คือสารอะไร แต่พี่อยากให้น้องรู้ว่าให้ดูว่าดูยังไง ที่แน่ๆอ่ะ A มันคืออะไร พี่เห็นหมู่อะมิโนเต็มไปหมดเลยเนี่ย เอ็น เอช สอง เพราะฉะนั้น A ต้องค่อนไปทางโปรตีนแน่ๆ ถูกปะ ถูกไหม ส่วน B B ยิ่งง่ายไปเลย นี่ไง กลีเซอรอล ซี สาม แล้วก็มีสามอันเนี่ย สาม fatty acid เพราะฉะนั้นนี่คือน่าจะเป็นพวกไตรกลีเซอไรด์ก็คือพวกลิปิด โอเคไหม ก็คือพวกลิปิด แค่นี้เอง คือไม่ต้องรู้ก็ได้ว่ามันคือสารอะไร แต่ให้รู้ว่ามันคือลิปิดนะ มันคือโปรตีนนะ ถามว่ารู้ได้ไงว่าคือโปรตีนก็ดูดิ เอ็น เอช สอง เต็มไปเลยเนี่ย เห็นไหม นี่นี่นี่เต็มไปเลย เออ แค่นี้เนาะ อ่ะ สาร A ถูกย่อยโดยเอนไซม์ในช่องปากกระเพาะอาหารลำไส้เล็ก อันนี้ระบบย่อยแล้ว A เนี่ย มันย่อยในที่ไหนเป็นที่แรกนะ การย่อยในที่นี้คือการย่อยเชิงเคมีเนาะ เพราะเขาบอกว่าย่อยด้วยเอนไซม์ อันเนี้ยคือการบอกเราว่านี่ต้องเป็น chemical digestion ก็คือการย่อยเชิงเคมี อืม ในปากไม่ย่อย เริ่มต้นย่อยที่กระเพาะและที่ลำไส้ เพราะฉะนั้นช้อยหนึ่งผิด ในปากมันมีการย่อยจริงๆแค่ตัวเดียวเองใช่ไหม คือคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยด้วยเอนไซม์ salivary amylase เออ สาร A จะถูกเปลี่ยนเป็นโมโนเมอร์ที่ลำไส้เล็ก อันนี้ถูกต้อง เพราะจุดสิ้นสุดเลยที่มันถูกตัดโดยอะมิโนเปปติเดส คาร์บอกซีเปปติเดส มันเกิดขึ้นในลำไส้เล็ก เนาะ สาร B ถูกย่อยโดยเอนไซม์ที่สร้างจากตับอ่อนเดี๋ยวนะ B คือลิปิด ลิปิดอ่ะ มันจะต้องถูกไปส่งไปที่ดูโอดีนัมก่อน อ่ะ ส่งไปที่ลำไส้เล็ก พี่พูดกว้างๆก็ได้ ส่งไปที่ลำไส้เล็กก่อน ถูกไหม แล้วมันจะเกิดการย่อยเชิงกลด้วยน้ำดี น้ำดีจะมาจับแล้วทำให้ตัวไขมันเนี่ยแตกตัว จากนั้นมันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไลเปส มาย่อยเชิงเคมีอีกทีหนึ่ง ไลเปสที่มาย่อยลิปิดเนี่ย มันสร้างจากตับอ่อน เพราะฉะนั้น choice C จึงถูก เห็นไหม เออ สนุกจะตายชีวะ เห็นไหม มองให้เป็น มองให้เป็นนิทาน นิทานยังไงวะ อ่ะ ต่อแล้วกัน D ผลผลิตที่เกิดจากการย่อยสาร B เดี๋ยวนะ สาร B คืออะไรวะ สาร B คือลิปิด โอเค ผลผลิตที่เกิดจากการย่อยสาร B โอเค มันก็น่าจะเป็น อย่าลืมนะ สาร B คือลิปิด ไม่มีโมโนเมอร์เด้อ แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดมันจะได้พวกกลีเซอรอลแล้วก็ fatty acid อะ มันจะได้พวกนี้ ออกจากเซลล์เยื่อบุลำไส้โดยวิธีเอ็กโซไซโตซิสเข้าสู่หลอดน้ำเหลือง ถูกต้อง การดูดซึมถ้าเป็นลิปิด มันจะดูดซึมผ่านระบบน้ำเหลือง ถ้าเป็นกลูโคส ถ้าเป็นกรดอะมิโน ถ้าเป็นวิตามิน B ถ้าเป็นวิตามิน C อันนั้นจะดูดซึมผ่านระบบเลือด แล้วก็จะผ่านตับ แต่ถ้าเป็นวิตามิน A D E K กลีเซอรอล fatty acid ดูดซึมผ่านระบบน้ำเหลือง ไม่ผ่านตับ เข้าหัวใจทาง superior vena cava อย่าลืมไปทวน โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดไหม ข้อนี้ถูกเนาะ ข้อ D เพราะเขาถามว่ามีข้อใดถูกบ้าง ก็ต้องเป็นข้อ B ข้อ C ข้อ D ตอบ choice สาม จบง่ายจะตาย ใช่ไหมเออ พี่ว่าข้อแบบเนี้ยมันน่าออกข้อสอบเลยนะเว้ย คือหนึ่งเลยคือมันวัด concept มันวัดว่าน้องต้องรู้ไงว่าอันนี้คืออะไร get ไหม แล้วเมื่อน้องรู้แล้วว่าน้องต้องมาวิเคราะห์ระบบย่อยอีก ซึ่งพี่ว่าข้อเนี้ยดี อืม ไปทวนดู